สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ คลิปนี้มาแกะกล่องน้อง hirono V6 กันค่ะ อันนี้จะเป็นคอใหม่ล่าสุดเลยนะคะ ชื่อว่า hirono Shelter ค่ะ คราวนี้เพิ่งวางขายเมื่อวานในงานอีเวนต์นะคะ คุณพ่อบ้านกดได้คิวไปก็เลยได้ของมาค่ะ สำหรับพิกัดออนไลน์เดี๋ยวปอยจะใส่ไว้ที่รายละเอียดใต้คลิปนะคะ มาดูที่ตัวกล่องกันก่อนค่ะ ตัวกล่องจะเป็นลายไม้ดูสวยดีเลยนะคะ เป็นลายแบบนี้ค่ะ สำหรับคราวนี้จะมีทั้งหมด 12 แบบกับอีก1 secret นะคะ มี 12 แบบ secret จะเป็นน้องหมีค่ะ เดี๋ยวมาลุ้นกันนะคะว่า Poyja ได้ไหม ทีนี้มาแกะกล่องดูกันเลยค่ะ นี่ค่ะ ที่ด้านในบล็อกจะมีทั้งหมด 12 กล่องนะคะ มาเริ่มแกะที่กล่องแรกกันเลย ไปเลือกเป็นกล่องนี้นะคะ นี่ค่ะ ตัวกล่องก็จะเป็นลายไม้แบบนี้ ด้านหน้าเป็นน้องนกนะคะ ด้านข้าง มาเปิดดูกันเลยนะคะ นี่ค่ะ กล่องแรกไปได้เป็นน้องตัวนี้นะคะ น้องชื่อว่า Warrior ค่ะ เป็นน้องฮิโรโนะใส่หน้ากากดาวนะคะ มาแกะดูตัวน้องกันค่ะ นี่ค่ะ น้องมาในถุงพลาสติกอีกทีนึงนะคะ แล้วก็ในกล่องน้องยังมี prop อีก1ชิ้นด้วยนะคะ ตัว prop จะเป็นเหมือนกระดูกแบบนี้ค่ะ เป็นกระดูกอันเล็กๆนะคะ ให้น้องถือเอาไว้ในมือค่ะ นี่ค่ะ ประมาณนี้ น้องน่ารักมากเลยนะคะ โดยเฉพาะตรงหน้ากากดาวค่ะ รายละเอียดต่างๆก็ดีเลยนะคะ ทีนี้มาแกะดูที่กล่องต่อมากันเลย กล่องต่อมาจะเป็นน้องเทียนนะคะ ชื่อว่าน้อง Candle Holder ค่ะ prop ก็จะมีเป็นเปลวเทียนมา นี่ค่ะ ด้านในก็จะมีน้องตัวเทียนมาแบบนี้ น่ารักมากเลยนะคะ ตัวเชิงเทียนจะมีหูจับด้วยค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็ปักตัวเปลวเทียนลงไปแบบนี้ นี่ค่ะ น่ารักมากเลยนะคะ ตรงผมน้องนี่เหมือนน้ำตาเทียนจริงๆเลยค่ะ รายละเอียดดีสวยมากนะคะตัวนี้ มาแกะที่กล่องที่3กันต่อนะคะ นี่ค่ะ กล่องที่3จะเป็นน้อง traffic cone นะคะ เป็นกรวยจราจรแบบนี้ค่ะ ตัวนี้ก็น่ารักนะคะ พ็อปที่ให้มาจะเป็นเหมือนที่ดูดซ่วมอันเล็กๆค่ะ เขียนว่า Don't Cross นะคะ ลักษณะจะเป็นแบบนี้ค่ะ ทีนี้มาดูตัวน้องนะคะ นี่ค่ะ น้องจะอยู่ในกรวยจราจรแบบนี้นะคะ แล้วก็เหมือนมีลวดหนามพันไว้ด้วยค่ะ หน้าตาเหมือนโดนต่อยมานิดหน่อยนะคะ ตาบวมเขียวม่วงค่ะ เดี๋ยวลองเอากรวยจราจรติดบนหัวน้องดูนะคะ นี่ค่ะ ลักษณะจะเป็นแม่เหล็กแต่ดูดไม่แรงนะคะ ดูดเบาๆค่ะ นี่น้องตัวนี้ก็น่ารักดีนะคะ ทีนี้มาดูต่อที่ตัวที่4กันค่ะ ตัวที่4ได้เป็นน้องกรงนกอันนี้นะคะ ชื่อว่า Bird Cage ค่ะ นี่ค่ะ น้องกรงนกมาตัวเดียวโดดๆไม่มี prop อะไรนะคะ เป็นน้องฮิโรโนะครอบหัวด้วยกรงนกแล้วก็ห่มด้วยผ้าห่มนวมค่ะ ผ้าห่มมีขาดนิดหน่อยนะคะ แบบนี้ นี่ค่ะ ตัวนี้ก็น่ารักมากๆนะคะ ต่อมาเป็นตัวที่5แล้วนะคะ ตัวที่5เป็นน้องประภาคารค่ะ นี่ชื่อว่าน้องฟอร์ดนะคะ ตัวนี้ก็มาแบบตัวเดียวโดดๆค่ะ ไม่ได้มี prop อะไรมานะคะ นี่ค่ะ น้องตัวนี้ก็น่ารัก ผมน้องจะเป็นสีออกน้ำเงินคล้ำๆนะคะ ตัวน้องเป็นประภาคารแบบนี้ น่ารักมากเลยค่ะ ทีนี้ต่อไปจะเป็นกล่องที่ 6 แล้วนะคะ มาถึงครึ่งทางกันแล้วค่ะ นี่ค่ะ กล่องที่ 6 ได้เป็นน้องตัวนี้นะคะ ชื่อว่าน้องแมนเทลคล็อกค่ะ เป็นน้องอยู่ในตู้นะคะ น้องมาในซองพลาสติกแบบนี้ค่ะ แล้วก็หุ้มด้วยโฟมด้วยนะคะ นี่น้องมาในตู้นาฬิกาแบบนี้ค่ะ น่ารักดีเลยนะคะ ตัวตู้สามารถเปิดออกได้ค่ะ แบบนี้ มีน้องฮิโรโนะอยู่ข้างในนะคะ ตัวนี้ก็น่ารักมากเลยค่ะ แล้วก็มีกิมมิคเล็กๆน้อยๆ ให้เปิดตู้ได้แบบนี้ด้วยนะคะ ตัวนี้ดีเลยค่ะ ด้านหลังมีตัวเลขด้วยนะคะ แล้วก็ตรงนี้เขียนว่า Don't disturb me ค่ะ น่ารักมากเลย ต่อมาจะเป็นกล่องที่ 7 นะคะ กล่องที่ 7 เป็นน้องตัวนี้ค่ะ เป็นน้องเซอร์คัสนะคะ เหมือนจะมีเต็นท์อยู่บนหัวของน้องค่ะ นี่ค่ะ ด้านในจะมีมาเป็นตัวเดี่ยวๆแบบนี้ น้องฮิโรโนะอยู่ในเต็นท์ละครสัตว์นะคะ ตัวนี้น่ารักมากเลยค่ะ ปอยชอบมากเป็นพิเศษนะคะ ตัวนี้น่ารักสดใสค่ะ แล้วก็ถัดมาเป็นตัวที่ 8 นะคะ ตัวที่ 8 ได้เป็นตัวนี้ค่ะ เป็นน้องบ้านนะคะ ชื่อว่าน้องเคบินค่ะ นี่ค่ะ น้องมาในซองพลาสติกใสนะคะ นี่ จะมีกระท่อมน้อยเป็นตัวน้องฮิโรโนะนะคะ ด้านบนมีปล่องไฟ แล้วก็มีน้องผีออกมาด้วยค่ะ เป็นกระท่อมเล็กๆ น่ารักมากเลยนะคะ น้องฮิโรโนะทำหน้าเหมือนโกรธอะไรสักอย่างอยู่ค่ะ น่าเอ็นดูดีนะคะ แล้วก็ต่อมาจะเป็นกล่องที่ 9 นะคะ นี่ค่ะ กล่องที่ 9 ได้เป็นน้องตุ๊กตาไล่ฝนนะคะ ตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ปอยชอบมากค่ะ ชื่อว่าน้องซันนี่ดอลนะคะ นี่ค่ะ น้องตัวนี้น่ารักมากเลย ปอยชอบตรงที่ผมน้องเป็นสีฟ้านะคะ บนหัวน้องติดเหมือนเป็นกลวยจราจรเป็นหมวกค่ะ แล้วก็ด้านหลังเป็นหน้าตาตุ๊กตาไล่ฝนแบบนี้ ตัวนี้น่ารักมากเลยนะคะ แล้วก็น้องใส่รองเท้าบูทสีเหลืองค่ะ สีสดใสเข้ากันทั้งตัวเลยนะคะ ต่อมาจะเป็นตัวที่ 10 แล้วค่ะ นี่ค่ะ ตัวที่ 10 ปอยได้เป็นน้องนกนะคะ น้องตัวนี้ก็น่ารัก ชื่อว่าเบอร์ดี้ค่ะ อันนี้จะเป็น prop ของน้องเป็นกระดิ่งนะคะ กระดิ่งเล็กๆแขวนกับเชือกค่ะ นี่ค่ะ น้องนกมาในถุงพลาสติกใสนะคะ ตัวน้องน่ารักมากเลย เป็นขนนกสีขาวครีมๆนะคะ แล้วก็น้องมีเขาที่ทำจากกิ่งไม้ด้วยค่ะ ตัวกระดิ่งก็เอามาห้อยที่เขาแบบนี้ นี่ค่ะ น่ารักดีเลยนะคะ ตัวนี้เป็นน้องตัวหน้ากล่องค่ะ แล้วก็ต่อมาจะเป็นกล่องที่ 11 แล้วนะคะ ไม่แน่ใจว่าจะมี secret ไหมนะเนี่ย อันนี้เป็นกล่องที่ 11 นะคะ ได้เป็นน้องตัวนี้ค่ะ น้อง UFO น้องชื่อว่าเอเลี่ยนนะคะ ตัวนี้น่ารักมากๆค่ะ นี่ค่ะ ด้านในจะมาแบบนี้ไม่มี prop อะไรนะคะ เป็นน้องฮิโรโนะผมสีเขียวเข้มตาสีเขียวเข้มค่ะกำลังขับ UFO อยู่นะคะ แล้วก็หมวกน้องจะเป็นกระทะเป็นหม้อตะหลิวอะไรพวกนี้ค่ะ นี่ค่ะ หมวกน้องจะเป็นพวกทัพพี กระชอนอะไรแบบนี้นะคะ น่ารักดีค่ะ ตัวนี้ปอยตั้งใจจะไปวางคู่กับน้อง UFO ที่เป็นตัวแยกที่ปอยเคยซื้อมาแล้วนะคะ ทีนี้มาถึงตัวสุดท้ายแล้วค่ะ อยากได้ secret ไม่รู้ว่าจะได้ไหมนะคะ ลองเปิดดูค่ะ นี่ค่ะ น้องตัวสุดท้ายได้เป็นน้องตัวนี้นะคะ น้องชื่อว่าโพเอตค่ะ ตัวนี้ก็น่ารักดีนะคะ นี่ค่ะ น้องใส่มาในถุงใสนะคะ ไม่มี prop อะไรมาค่ะ นี่จะเป็นตัวน้องใส่ชุด ด้านหลังเขียนว่าโพเอตแบบนี้ ถือหนังสือไว้เล่มหนึ่ง แล้วก็มีเป็น stand อยู่ข้างหน้าแบบนี้นะคะ ตัวนี้ก็น่ารักดีค่ะ เป็นตัวสุดท้ายแล้ว รอบนี้ไม่ได้ secret แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่าน้องๆก็น่ารักมากๆทุกตัวเลยค่ะ ปอยก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้กันนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็รบกวนกด subscribe ช่อง YouTube ของปอยเอาไว้นะคะ เราจะมีคลิปใหม่ๆมาให้ติดตามกันอีกเรื่อยๆเลยค่ะ เอาไว้พบกันใหม่นะคะ